ทีนี้เรามาลงรายละเอียดคุณผู้ชมครับดูคำวินิจฉัยของศาลว่าทำไมศาลถึงวินิจฉัยแบบนี้นะครับศาลวินิจฉัยว่าตามระเบียบของการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษานอกเรือนจำจะต้องส่งตัวไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก่อน ถ้าไม่ดีขึ้นก็ให้ส่งไปที่โรงพยาบาลภายนอกแต่คืนนั้น มีเพียงการปรึกษากันเองของพยาบาลเวรเรือนจำกับแพทย์เวรโรงพยาบาลราชทัณฑ์เท่านั้นเมื่อไปถึงโรงพยาบาลตำรวจก็ไม่ได้นำตัวไปห้องฉุกเฉินนะครับแต่นำตัวไปยังห้องพิเศษชั้น 14 ทันทีตลอดเวลาที่อยู่โรงพยาบาลตำรวจเรือนจำไม่เคยติดตามอาการเลยมีเพียงติดตามตามวงรอบเพื่อขอให้โรงพยาบาลออกใบความคิดเห็นยื่นขออนุญาตรักษาตัวในโรงพยาบาลต่อเท่านั้นเองนะครับ
ซึ่งศาลฎีกาได้ระบุนะคะว่าวันที่ 31 สิงหาคม 66 นายทักษิณได้รับพระราชทานอภัยลดโทษเหลือจำคุก 1 ปี แต่การบังคับโทษนายทักษิณไม่เป็นไปตามกฎหมาย การพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ เป็นการดำเนินการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ระยะเวลาดังกล่าวไม่สามารถนำมาหักวันคุมขังได้ ดังนั้นนายทักษิณยังต้องรับโทษจำคุกอีก 1 ปีเต็มตามพระบรมราชโองการ ขณะที่อดีตนายกแพทองธารบอกภายหลังฟังคำสั่งศาลว่าแม้จะเป็นห่วงคุณพ่อแต่ก็ภูมิใจที่พ่อสร้างประวัติศาสตร์มากมาย ทั้งนโยบายที่มีประโยชน์อย่างมากกับคนในประเทศ มาวันนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์อีกเรื่อง คือเป็นอดีตนายกคนแรกที่ต้องถูกจำคุก แต่ยังคงเป็นผู้นำในทางจิตวิญญาณ ส่วนตัวเองกับพรรคเพื่อไทยยังคงมุ่งหน้าทำงานเป็นฝ่ายค้านต่อไป
พ่อก็ได้สร้างประวัติศาสตร์มากมาย ในประเทศไม่ว่าจะเป็นนโยบายที่มีประโยชน์ อย่างมากสำหรับคนในประเทศนะคะจนมาวันนี้ก็ เป็นประวัติศาสตร์อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่มีนายกรัฐมนตรีคนแรก ที่จะต้องจำคุกท่านทักษิณเองนะคะ ก็ ยังเป็นผู้นำในทางจิตวิญญาณ ในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นการเมืองที่ผ่านมาผลงานต่างๆที่ทำเพื่อบ้านเมืองนะคะท่านก็ยังเป็นคนที่นึกถึงบ้านเมืองอยู่เสมอในส่วนตัวของดิฉันและพรรคเพื่อไทยเองค่ะ ก็ยัง มุ่งหน้าทำงานต่อเพื่อจะเป็นฝ่ายค้าน แล้วก็ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนตรวจสอบรัฐบาลต่อไป
ทีนี้ถ้าเรามองไปข้างหน้าคุณผู้ชมครับบทบาทของเพื่อไทยกับบทบาทของคุณทักษิณต่อจากนี้ไปจะเป็นยังไงนะครับอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลวิเคราะห์แบบนี้บอกการที่คุณทักษิณเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเป็นสิ่งที่ดีนะครับส่งผลในทิศทางบวกต่อตัวของคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยหลังจากนี้ยังสามารถที่จะปรับบทบาทได้แต่หากไม่กลับมาพรรคเพื่อไทยอาจจะถึงคราวสูญสิ้นได้เลือกตั้งคราวหน้าอาจจะเหลือแค่50ที่นั่งหรืออาจจะได้น้อยกว่านั้นนะครับหลังจากนี้พรรคเพื่อไทยคงจะต้องขับเคลื่อน2แนวทางคือเปลี่ยนจากการพยายามโจมตีพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนไปแสวงหาความร่วมมือแทนอนาคตของพรรคเพื่อไทยหลังจากนั้นจะเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับบทบาทในช่วงเวลา 4-7 เดือนนี้นะครับจะทำให้ประชาชนเห็นถึงความตั้งใจในการทำงานได้หรือไม่ครับ
ตามดูต่อไปนะครับมันเป็นทิศทางเหมือนกับว่าจากเดิมเนี่ยตีน้ำเงินตีส้มเพื่อให้แดงขึ้น
ตัวเองดีขึ้น
ก็เปลี่ยนใหม่เป็นในทางบวกร่วมมือกับน้ำเงินหรือร่วมกับส้มเพื่อให้ได้ผลงานต้องตั้งหลักใหม่ต้อง restart ใหม่
แต่จะไม่ถึงกับว่าสูญสิ้นแล้วพรรคเพื่อไทยไม่ขนาด
คือถ้าเกิดคุณทักษิณไม่กลับมาฟังคำสั่งวันนี้ก็คือ
อันนั้นจะเป็น อย่างนั้น
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นคือหมายถึงว่าคราวหน้าก็ อาจจะเหลือ50หรือน้อยกว่านั้น นะครับ
ขณะที่นายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนให้สัมภาษณ์ในรายการเรื่องใหญ่รายวันนะคะบอกว่าศรัทธาของเพื่อไทยหายไปหมดทั้งการตระบัดสัตย์จัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วจุดยืนประชาธิปไตยหายไปความเชื่อมั่นหายไปฟางเส้นสุดท้ายก็คือกรณีคลิปเสียงอดีตนายกแพทองธารนะคะซึ่งเพียงแค่2ปีที่นายทักษิณเดินทางกลับมาก็ทำลายศรัทธาสิ้นหลังจากนี้มองว่าจะมีนักการเมืองไหลออกจากพรรคอีกมากค่ะ
ครับ
ว่าบรรดานักการเมืองเนี่ย จะไหลออกมากผมมองถึงขนาดว่าที่คุณทักษิณเคยประกาศว่าเป้าเลือกตั้งครั้งหน้าต้องการ200เสียง
อา
ตอนนี้ครึ่งของผลการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ย
อืม
70เสียงยังไปยากบรรดานักการเมืองทั้งหลายเนี่ยมีอาการกันทั้งหมดนักการเมืองเก่าๆเนี่ยเขารู้ว่าครั้งนี้เขาจะแพ้เราจะชนะ
ครับ
ถ้าอยู่ที่เดิมเนี่ยเขาก็รู้หาชัยชนะไม่เจอ
อืม
ถ้าคุณทักษิณเนี่ยนะครับคือไม่เอาแล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยมันก็ไปต่อไม่ได้โดยสภาพ
อืม
ก็คือหมายความว่าปิดบริษัทปิดพรรค
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับผู้ช่วยศาสตราจารย์วันวิชิตบุญโปร่งนะครับอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตมองว่านี่เป็นการปิดฉากของอดีตนายกทักษิณแค่ภาคหนึ่งเท่านั้นนะครับหลังจากนี้ก็เขียนคำนำหน้าใหม่ว่านายทักษิณเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วสสที่จิตแข็งก็ยังคงภักดีส่วนกลุ่มพวกสสพเนจรอาศัยแบรนด์เพื่อไทยก็จะไหลออกไปอยู่กับผู้ชนะการเมืองตอนนี้ขีดเส้นให้นายทักษิณอยู่ในพื้นที่จำกัดหากยังมาก้าวก่ายยุ่มย่ามก็จะกลายเป็นสะบาทาทางการเมืองอีกนะครับนี่แหละฮะมองอนาคตทางการเมืองแบบนี้
ค่ะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ